สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพับหัวใจ แบบเล็กนะครับ เรามาดูวิธีพับกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็ต้องใช้เป็น กระดาษนะครับ กระดาษ สีครับ แล้วก็พับแบบถุงก๊อบแก๊ปเลยอะครับ แบบ ตามคลิปนะครับ เป็น พับคล้ายๆถุงก๊อบแก๊ปนะครับ พับแบบ ถุงก๊อบแก๊ปไปประมาณ10ไป10ทบนะครับ ผมแนะนำ10ทบเพราะว่ามันจะ ตัดง่ายครับ พอได้ถึง10ทบแล้วก็ ต้อง ตัดนะครับ ถ้ามันได้สุดแล้วก็ตัดเลยนะครับ แบบ นี้นะครับ ตัดให้มันเป็น สามเหลี่ยมนะครับ ใช้กรรไกรครับ ตัด นะครับ ก็คือตัดให้ที่ตรงสามเหลี่ยมอะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยม เหมือนฝั่งนู้นแล้วก็สอด เข้าไปในช่องตรงสามเหลี่ยมตรงสามเหลี่ยมที่เราพับมานะครับ แล้วก็ ทำพองๆนะครับทำมือคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ แล้วก็บีบมันนะครับ พอ บีบมันนะครับ ก็จะเป็นแบบ ข้างนอกข้างๆก็จะแหลมๆนะครับ ใช้กรรไกร ตัด นะครับ ใช้กรรไกร ตัดนะครับ แล้วก็ ตัดให้มันเป็นมนๆเหมือนรูปหัวใจนะครับ ถ้าสมมติพับเกิน10ทบก็ตัดยากมากเลยนะครับประมาณ แล้วก็ทำให้มันโป่งๆพองๆครับ พอได้ แบบนี้แล้วนะครับ ก็จะได้ของ ก็จะเป็นหัวใจเล็กๆนะครับ แบบนี้น่ารัก ต่อไปจะเป็นหัวใจใหญ่นะครับ หัวใจใหญ่ก็คือพับแบบหัวใจเล็กเลยนะครับ แค่เป็นกระดาษแบบใหญ่ครับ พับถุงก๊อบแก๊บแบบเดิมเลยนะครับ แบบเดิมเลยพับตามเดิมเลย แต่ก็จะมีทริค ตอนท้ายนิดหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้มัน ง่ายขึ้น นะครับ นี่นะครับ พอพับมาถึงตอนนี้แล้วก็ จะ พับไปต่อไม่ได้แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็พับ ให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ตัด ให้มันเป็นเหลี่ยมอะครับ แล้วเสียบเข้าไป อันนี้ก็คือต้องตัดให้มันมนๆก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะได้มีรู ตรงกลางเราจะได้ใส่นิ้วเข้าไปแล้วมันก็จะพองง่ายกว่าวิธีที่ใช้ ทำมือเป็นรูปหัวใจอะครับ แบบเสียบนิ้วเข้าไปพองเลย ครับ แล้วก็ จัดรูปแบบหัวใจเหมือนเดิม แล้วก็บีบข้างๆหน่อย ให้มัน แล้วก็ตัดทำมุมแบบให้มันเป็นรูปหัวใจนิดนึง นะครับ แล้วก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ